พรุ่งนี้นะคะมีลุ้นค่ะงานของสาวๆ Blackpink นะคะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะว่าจะมีการจับสาวๆ Blackpink เนี่ยขึ้นบอลลูนแล้วก็ลอยเหนือกลางกรุงโซลแบบที่เห็นหรือเปล่านะคะเพราะว่าลองไปซูมๆดูแล้วนะมันก็เป็นภาพที่ไม่ละเอียดขนาดนั้นนะคะก็ยังมองไม่ชัดค่ะแต่ที่แน่ๆค่ะว่าทางกสิกรนะคะมีการปล่อยทีเซอร์ออกมาแล้วสองวันติดเลยนะคะแล้วก็พรุ่งนี้ค่ะสามสิงหาคมนะคะเวลาแปดโมงเช้าเวลาไทยค่ะเห็นแจ้งไว้นะคะว่าจะมีเซอร์ไพรส์ให้กับ Blink ค่ะก็ต้องมารอลุ้นไปด้วยกันนะคะเพราะว่าทาง Kbank หรือกสิกรเนี่ยค่ะได้มีการนะคะร่วมงานกับ Blackpink มาสักระยะหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ก่อนหน้านี้ค่ะมีการแจกบัตรนะคะ งานแฟนมิทติ้งไปแล้วกว่า สามพัน ที่นั่งแต่ว่าก็เนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า นะคะทำให้ต้องเลื่อนออกไปนะคะอย่างไม่มีกำหนดนะก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าจะได้จัดอีกเมื่อไหร่นะคะแต่ที่แน่ๆเนี่ยก็มีการปล่อยแคมเปญต่างๆออกมาอยู่อย่างต่อเนื่องนะเพราะว่ามีการเอ่ออัพธีมนะคะในมือถือในการที่คุณเนี่ยเอ่อเป็นสมาชิกนะที่สมัครบัตรเอาไว้เนี่ยก็มีธีมใหม่ๆมาให้ใช้อยู่เรื่อยๆนะคะรวมถึงเนี่ยอัปเดตล่าสุดนะคะก็มีเห็นนะคะเป็นบัตรเครดิตของ Blackpink ด้วยนะคะก็มีรูปภาพนะคะออกมาให้เห็นนะคะเป็นรูปภาพเซตใหม่ๆของ Blackpink ค่ะก็เลยไม่แน่ใจนะคะว่าจะเกี่ยวกับบัตรเครดิตตัวใหม่ของเขาหรือเปล่านะคะหรือว่าจะมีอีเวนต์อะไรนะคะที่นู่นหรือเปล่าเพราะว่ามันลอยบอลลูนเนี่ยมันลอยไปนะคะถึงกรุงโซลอย่างที่เห็นนะคะเป็นบอลลูนสีชมพูนะคะ อันนะก็กดติดตามช่องเราเอาไว้นะคะถ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่ะเขามีเซอร์ไพรส์อะไรนะคะแอดก็จะมาแจ้งให้ทราบแล้วกันนะคะก็นี่ก็เป็นอัปเดตข่าวสารล่าสุดค่ะที่ทางกสิกรนะคะปล่อยออกมาค่ะก็มาเล่าสู่กันฟังค่ะก่อนจบคลิปนะคะก็อีกเช่นเคยค่ะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า